สวัสดีครับ มีดช.ดิเรกแพร่นะครับ หรือว่ามีดอาจารย์ปู่ วันนี้ก็ว่างเว้นภารกิจก็ลงมาถ่ายคลิป เพื่อพบปะ FC ทุกท่าน ที่ชื่นชอบผลงานและ ฝีมือในงานทำมีดของตัวกับผม มีดช.ดิเรกแพร่ ก็วันนี้ก็มีมีดอยู่หลายแบบหลายทรง แต่ก็จะขายในราคาเดียวเลยครับ ซึ่งโปรเป็นราคามีดโปรของย้อนหลังวันแม่เมื่อวันก่อน มันมีอยู่ด้วยกันอยู่ประมาณ10 กว่าเล่มนะครับผม เอาเล่มแรกไปเลยนะครับผม อันนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับ คุณเหน็บ เหล็กแหนบ อีเหน็บเหล็กแหนบ สเปคมีดก็อยู่ที่กว้าง2 นิ้ว ยาว11 สัน7นะครับ ด้ามก็ไม้เนื้อแข็ง ราคาเดียวเลยนะครับผม กว้าง 2.2 นิ้ว ยาว 11 นิ้ว สัน 7 มิล เล่มที่2ยาวกว้าง 2 นิ้ว ยาว 10 นิ้ว สัน 7 นะครับ นี่เล่มที่2นะครับ เล่มที่3เล่มนี้ก็กว้าง 2 นิ้ว 2 หุนเหมือนกันนะครับ ยาว 10 นิ้ว 3 หุน สันก็อยู่ที่ 7 มิล เล่มที่4ก็จะเป็นอีเน็ตเหมือนกันนะครับ นี่ ชุดนี้อีเน็ตนั้นประมาณ 4-5 เล่มนะครับผมราคาสเปคของมีดก็กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว 3 หุน ยาว 11 นิ้ว สันก็อยู่ที่ 7-8 มิล ราคาก็ 600 บาท สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ ลิงก์ด้านล่าง เล่มที่5ก็จะเป็นมีด ลาบใหญ่ ครับ ลาบเล่มนี้สเปคมีดก็กว้าง 2 นิ้วยาว 11 นิ้วครึ่งสันก็อยู่ที่ 7 มิล ราคาเดียวเลยนะครับผม เล่มที่6นี้เป็นมีดโต้ super big โต้ใหญ่ สเปคมีดก็กว้าง2นิ้ว6หุนนะครับส่วนหัวยาว12นิ้ว สัน7 8ถึง9มิลนะครับเกือบเซนนะครับแต่มีดเล่มนี้น้ำหนักหนักมือมากเลยนะครับ น้ำหนักหนักมากเลย เล่มที่7นะครับ อันนี้เป็นฟาลัง อันนี้เป็นคล้ายๆฟาลังนะครับ ซึ่งทำมาจากเหล็กโรตารี่ มีด้วยกัน2เล่มนะครับ สเปคมีดก็กว้าง2นิ้ว2หุนยาว12นิ้ว สันก็อยู่ที่6ถึง7มิลนะครับเล่มนี้ เล่มที่8ก็กว้าง2นิ้ว1หุนยาว11นิ้ว สันก็อยู่ที่6ถึง7มิล นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่ 0840872625 นะครับผม เล่มที่9อันนี้เป็นแลมโบ้แบบ แลมโบ้นะครับตรงหัวแลมโบ้ยึดบ้องดาบบ้องแต่อันนี้ไม่พันด้ามไม่ได้พันปอไว้นะครับผมสเปคมีดก็กว้าง2นิ้วครึ่ง ยาว11นิ้วสันก็อยู่ที่6มิลนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เรามีอยู่ด้วยกัน2เล่มชุดนี้ สเปคมีดก็2นิ้วครึ่งยาว10นิ้วครึ่ง สันก็อยู่ที่6มิลนะครับผม ราคาเดิมเลยนะครับราคาเดียวเลยนะครับโปรเลยนะครับ เราจะมีโปรกันไปจนถึงประมาณ1อาทิตย์นะครับถ้าของหมดเราก็ หมดแล้วหมดเลย แล้วเล่มต่อไปอันนี้เป็นมาเซเต้นะครับ มาเซเต้ใหญ่ เหมาะสำหรับเดินป่าเล่มนี้กว้าง2นิ้วครึ่งยาว12นิ้วสันก็อยู่ที่7มิลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคมนะครับตรงปลาย จะมีคม คล้าย เวลาพกพาเข้าไปป่าเนี่ย ราคาเดียวเลยนะครับเล่มนี้ก็เป็นมีดล่ามเหมือนกันครับมีดโชคดีมีดล่าม แต่ด้ามเป็นด้ามบ้องนะครับเล่มนี้ด้ามบ้องก็กว้าง2นิ้วยาว11นิ้วสันก็อยู่ที่7มิล เหล็กทั้งหมดนี้ทำมาจากเหล็กแหนบก็มีนะครับเหล็กแหนบอันนี้เหล็กโรตารี่ นอกนี้ก็เป็นแหนบ แล้วต่อไปก็จะเป็น อีเน็บนะครับ เล่มนี้เหน็บด้ามบ้องสเปคมีดก็กว้าง2นิ้ว2หุนยาว10นิ้ว สันก็อยู่ที่6ถึง7มิลนะครับ อันนี้น้ำหนักพอมือครับจับได้สบายสบาย ฟันไม้ เล่มนี้ก็เป็นเหน็บเหมือนกันนะครับแต่ว่าเล่มนี้เราจะพันด้วยป่านด้วยปอด้วยนะครับผมเล่มนี้ก็ยีเหน็บ ด้ามบ้องสเปคมีดก็กว้าง2 นิ้ว 2 หุนยาว11 นิ้วสันก็อยู่ที่7 มิลนะครับ พันด้ามเรียบร้อย สวยงาม เล่มที่15นะครับ อันนี้ก็เป็นมีดมงนะครับด้ามเป็นมีดมง ทรงมีดมง ทรงของมีดมงแต่ว่าด้าม บ้องพันด้วยปานด้วยปอเรียบร้อยสเปคมีดก็กว้าง2 นิ้ว 2 หุนยาว11 นิ้วสันอยู่ที่7 มิลนะครับผม เหล็กแน่ ชุดนี้ชุบด้วยน้ำทั้งหมดเลยนะครับผม และอีก2เล่มสุดท้ายจะเป็นเหล็กตะไบ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0840872625 นะครับ อันนี้เป็นมีดล่ามเหล็กตะไบ ด้ามบ้อง มีดล่ามเล่มนี้นี่มันจะสเปคเล็กนิดนึงนะครับผม กว้างก็นิ้วครึ่งยาว11 นิ้วสันก็อยู่ที่6 มิล นี่ครับเราจะพันด้วยเชือกปออย่างนี้นะครับ ราคาเดียวเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นมีดล่ามเหมือนกันนะครับ แต่เป็นด้ามของเหล็กตะไบ แต่มันก็ยังมีรอยของตะไบอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเราจะปาดออกให้หมดเลยนะครับสเปคนี่ก็นิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับยาว10 นิ้วสันอยู่ที่6 มิล สันอยู่ที่6 มิลนะครับด้ามก็พันเชือกปอพันด้วยเชือกพันเรียบร้อยเลย ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 0840872625 นะครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของคลิป ต่อไปของมีดช.ดิเรกแพร่ด้วยนะครับผม ชอบก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่รับชมนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ